มันคือความนิยมในจีน
อ๋อ
พี่ลิซ่า
อ๋อหมายถึงว่าความนิยมในบ้านเขาเองอ่า
ใช่ งงมาก
โอ้โอเค got it
นี่เราก็ต้องละครคุณธรรมเรา
ใช่
ใช่
ไปบ้าง
ใช่
ก็เลยยกตัวอย่างบุพเพสันนิวาสเพราะประสบความสำเร็จในจีน
อ่า
สวัสดีทุก
งั้นเดี๋ยว
อันนู้น
คน
อ่าดู
สุรินทร์หลายอำเภอเจอภัยแล้ง
ร้องเพลงเลย ดีปะ
ได้เลย แค่นี้เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
นี่คุณดู นักกีฬา ซัพ บอร์ด
โอ้ยตายแล้วเนี่ยเธอไป
แต่ปวด
พายเรือกับผู้ชายอยู่
ไม่ได้ปวดเพราะพายซับนะปวดเพราะ
ผู้ชายพาย
เพราะอะไร
นอนตกหมอน
เรือ
อ้าว
นี่แหละที่มาของผู้ชายพายเรือ แล้วเราก็ต้องยิง
มันพายมันมันก็ด่าเรา
เราก็ต้องยิงเรือ เพราะเราเป็น
ที่รักซ้ายสิซ้ายซ้าย
เพราะเรา เราเป็นผู้หญิง เราต้องยิงเรือ
งั้นมึงพายไปเลย
<laughs> เราเอาเท้าราน้ำดีกว่า
เออ
ดีไหม มือไม่พาย ทำคอนเทนต์ได้อีก พักก่อน ข่าวหนึ่งล่อไปสี่หน้า ยินดีกับนิวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ช่วยตรงกลาง <coughs> มา เอ้า ปิดภารกิจ เอาวันนี้วันสุดท้ายเลยไหนว่ายี่สิบหก
ยี่ห้า
อะไร
แซน search เมื่อเช้าบอกจบยี่ห้า
วันนั้นเราพูดสิบหกถึงยี่สิบหก
แสดงว่าบินถึงวันนี้มั้ง
เออ
แซนเข้าไปดูในจิสต้า
แล้วตอนเราจำเราพยายามจำว่ามันคือหกและหก
กลับวันพรุ่งนี้อะเปล่า
สงสัย
ที่แสดงว่าเป็นก็ไม่ไม่ต้อง
หรือว่าแม่งเขียนไปเขียนมาไม่เหมือนกันวะ
ไม่ต้องพูดถึงบุพเพสันนิวาสถูกปะ
เอเชีย เอคิวที่นาซาและพันธมิตรมาตรวจสอบมลพิษในไทย
เออจบยี่ห้าจริง
สิ้นสุดวันนี้แล้วนะคะ
มันอยู่ในรูป
อ้าว
ไปรู้จักกับหนึ่งในเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการนี้กับไทยเขาชื่อว่า Pandora
ไอ้หนังที่เอามาถ่าย ถึงไปค้นหา
Pandora ที่ทำหน้าที่ประมวลข้อมูลมลพิษทั่วโลก
ไม่ ทำพัสดุอยู่
ตรงนี้
จุกรูจุกรู
ไม่ได้มีเงิน เข้าไปไม่
สัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปแบบว่า ภาษาจีนหรือเปล่าเลยอะ เพราะว่า
นี่มันไอ้นั่นไงไอ้หนังที่เอามาขายที่เยาวราช
ครูพี่ป๊อปค่ะคู่หูดูโอของฉันนางไม่มาอีกแล้ววันนี้ ทำให้การถ่ายคลิปของฉันไม่ต่อเนื่อง
ชอบ
Pandonia Global Network
อ๋ออันนี้ไว้โลตัส
อ๋อของลิซ่า
Shopping อ่ะ ว่ากันไป
รู้ว่าแบบหลานเราวิ่งเร็วอ่ะ
เอาเหรอ
เปิดแบบ
โตเหรอ
โตก็ไม่ได้โตมากแต่แบบสิบกว่าโลแล้วอ่ะ
ผลกระทบจากโลกร้อนทำให้อากาศแปรปวรปวร อืม แปรปรวนไหม แปรปรวน ฉันรู้สึกว่าผมฉันตก
เรื่องที่ทำงานมากขึ้นหลังจากที่ติดตอน
ใช่
คือยังไงหรือว่าไอ้ไอ้มากขึ้น
หาสเปรย์ก่อนเพื่อนๆ
เอ๊ะ
ได้ดูข่าวเอาสีทาหมา
ไม่มัน เออ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือไอศูนย์ one stop service
ไม่แน่ใจเลยอ่ะที่ที่ผ่านมายุ่งยุ่ง
ระดับที่จะเปิดอำนวยความสะดวกให้กองถ่ายเบื้องต้นก็จะนำร่องสามที่ ชลบุรีสมุทรปราการปทุมธานีซึ่งเนี่ยศูนย์ก็ไปเปิดก็ยึดความที่ตามสถิติการ
ขอบคุณจ้า บันเทิงต้องอ่านไหมหรือพลอยอ่านแล้ว
ไทย
ก็คือชลบุรีมาเยอะมากที่สุดลงมาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพลอย ผมไม่ตกใส่หน้าแล้ว ชีวิตดีขึ้น อันนี้คือ headline
มันมีโรงหนัง
ทั่วไทยอากาศร้อนต่อเนื่องลำปางสามเก้า
ไม่มีไม่มีละเป็นสุนารีเลยหามันหาไม่ได้อะมีไหมอะอยากได้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าทำงานทำงานทำงาน พรุ่งนี้ไม่มานะเพราะว่า ต้องไปโรงเรียน งานโรงเรียนมนุษย์แม่อย่างเราก็ต้องไปร่วมนะคะ มาดูภัยพิบัติในต่างประเทศ อากาศแปรปรวนทั่วโลกนะคะ แอฟริกาใต้เกษตรกรเดือดร้อนสหรัฐ ลุยเซียนาแล้งหนักกระทบยาวถึงปีนี้ อืม เหตุกราดยิงในคอนเสิร์ตในมอสโกน่ากลัวนะ ความคืบหน้าเป็นยังไงมาดูสิ ศาลรัสเซียตั้งข้อหาก่อการร้ายกับมือปืนทั้งสี่คนที่ก่อเหตุกราดยิงกลางคอนเสิร์ตในกรุงมอสโก มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบเจ็ด รายเลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ เหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ทำทำไม เอาไฟเผาอาคารที่จัดคอนเสิร์ตด้วยนะ บาดเจ็บกว่าร้อยคนตาย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กลุ่ม ไอ เอส หรือว่ากลุ่มรัฐอิสลามออกมาอ้างเหตุความรับผิดชอบ
วันประวัติศาสตร์ที่ลิซ่า
หืม นางคุยกับเราหรือเปล่า นางไม่ได้คุยกับเรา
พี่ลิซ่าเกิดวันมะรืนนี้เหรอ
ใคร คนละลิตรแล้วตกใจหมด ฮะ
วันทองม้วนยืนกิน
ว้ายวันทองม้วนยืนกิน ได้ วันเกิดจะสั่งทองม้วนมาเป็นถุงใหญ่เหมือนพวกอีขนมหลอดหลอดอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ที่เขาขายกันอ่ะ
เออ
<laughs> ขนมอะไรวะ
จัดเลย
ที่มันแบบนั้น ที่เป็นหลอดหลอดอ่ะ กินแล้วดูเสีย
เหมือนคอนพับใช่ไหม
เออ ไปที่ข่าววอบ้าง เพื่อนๆวันนี้ทำอะไรกันคะ วันนี้วันจันทร์ บรรยากาศน่าหยุดอยู่บ้านอีกแล้ว หยุดอยู่บ้านไม่ได้นะคะ ไม่มีรายได้นะคะ ไปดูความคืบหน้าของนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ ของวงการบันเทิง ภาพยนตร์และละครไทย ไปดูความคืบหน้า ซอฟต์พาวเวอร์ นะคะ ด้านวงการบันเทิงนะ เขาจะมีละครภาพยนตร์ไทย
คอยดูให้พี่หน่อยดิ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามีการประชุมคณะกรรมการ ซอฟต์พาวเวอร์ แห่งชาติครั้งที่สาม
ดีดี เรื่องดีๆอ่ะเล่นเรื่องเนี้ย
เขาจะผลักดัน
แต่เอาสั้นๆอ่ะได้ปะ
ในด้านใดบ้างอะ อ่ะ ท่องก่อน พาไปดูความคืบหน้านโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ นะคะ ที่โดยเฉพาะด้านวงการบันเทิง ทั้งภาพยนตร์ ละครไทยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คณะกรรมการพัฒนา ซอฟต์พาวเวอร์ แห่งชาติเขามีการจัดประชุมครั้งที่สาม และมีความคืบหน้าแล้วก็จะมีแนวโน้มจะผลักดันอะไรยังไงบ้างนะคะติดตามจากคุณนิว
เขียนเขียนขึ้นใหม่เลยพลอย แต่ว่าเอาเนื้อหาจากเขาอะเอาให้เหลือสักห้าหรือหกบรรทัดอะ
โอเค
เอามาเป็น A แรกของข่าวที่จะเป็นหนัง
ต่อไป อ่ะ ข่าว ข่าวหกยังไม่มาเนาะ สดสภา
ยังค่ะแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวช่วยดู
ข่าวเจ็ด ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ ทักษิณเตรียมเข้าพรรคเพื่อไทย อู้ บรรดารัฐมนตรี
โปรย
เอ๊ะ ข่าวเจ็ดก็ต้อง
เดี๋ยวพี่ส่งโปรย A แรกให้
อ๋อ เป็นนิว
เขียนไปก่อนรอแป๊บ
เพราะว่าสสอยากเจอทักษิณ
อ๋อนี่ไงมาละ
แวะมาเยี่ยมเยียนพรรคไม่มีประเด็นทางการเมือง แฮ่ ข่าวแปด เรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล อ่ะ พรรคก้าวไกลส่งสัญญาณเตรียมแผนสำรองตั้งพรรค จะก้าวไกลจะเปลี่ยนเป็นก้าวใหม่นะ หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรค อ่ะ
ได้ยังไม่ว่างเลย
พรรคก้าวไกลมีการส่งสัญญาณนะคะ เตรียมจะเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรคก้าวใหม่ หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรค
พี่ก็อยากว่างเหมือนกัน
ขณะที่กรรมการการเลือกตั้งชี้แจงเหตุที่ยังไม่ยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย
รอแป๊บ
เพราะว่าต้องรอ ภูมิใจไทยก็ต้องจะต้องยุบด้วยเหรอ เพราะต้องรอเงื่อนไข
มันทำไม่ยากแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ว่าง
ที่มาของเงิน ถูกกฎหมายหรือไม่ ซึ่งไม่ใช่อำนาจของกกต.
ใช่ใช่มันไม่ยาก
แล้วก็ยังอยู่ในชั้นอนุกรรมการ ว่าสั้น อืม
เออ
ออกกรณีงับเงินบริษัทบริจาคห้างหุ้นส่วน จำกัด บุรีเจริญคอนสตรักชั่น เขามองว่าพรรคภูมิใจไทยควรจะต้องถูกยุบ อืม แต่ว่ากกต.บอกว่าทั้งสองพรรคนี่ถูกร้องเรียนคนละประเด็นพิจารณาคนละมาตรา อืม ต้องใช้เวลานิดนึง เขาว่าอย่างนั้น ดูข่าวดูข่าวกัน มาดูช่องสิบหกด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะหายหายไปหน่อยนะ ยุ่งนิดนึง หลายสิ่งมาก ช่วงนี้ ขอไปจัดการ สิ่งต่างๆในชีวิตนิดนึง ข่าวเก้าก็ยังไม่มา จัดงานใหญ่สงกรานต์จ๋าขอบคุณจ้า พูดถึงข่าวหกข่าวหกก็มา อ่ะ นายกและรัฐมนตรีเข้าร่วมเวทีอภิปรายสวตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามแบบลงไม่ไม่ลงมติ นายกยืนยันการบริหารงานตลอดเจ็ดเดือนรัฐบาลมีความมุ่งมั่นแก้ปัญหาเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิต ย้ำถึงการเดินทางลงพื้นที่เดินทางไปต่างประเทศหวังจะดึงนักลงทุนเข้าไทยให้มากขึ้นติดตามบรรยากาศรายละเอียดการชี้แจงของนายก จากคุณรัชนีพันธ์ไทยนี้หลายตอนมากขออนุญาต ขั้นนิดนึง จำไม่ได้หรอกนะเยอะเกิน อ่ะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร นายกและรัฐมนตรีไปไหนเข้าร่วมเวทีอภิปรายมีคำขยายอีก อภิปรายสวตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามแบบไม่ลงมติอ่ะยาวเชียว อ่ะตอนที่สองนายกยืนยันว่าบริหารตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมามุ่งมั่นแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ยกระดับนู่นนี่นั่น แล้วฉันก็ต้องปิดด้วยว่าติดตามบรรยากาศรายละเอียดการชี้แจงของนายกกับใครที่ไหนคุณรัชนีผันไทย จากรัฐสภา ไม่ได้กินกาแฟเลยค่ะวันนี้ อันนี้เป็นรายงานอ่ะ แต่ก็นอนเร็วนะเพราะว่าเราตื่นเช้าทุกวันไง ประมาณสี่ทุ่มเต็งก็จะต้องนอนละ จะมีล่วงเลยบ้างบางทีต้องทำเอกสาร บริษัทอะไรเงี้ยทำอินวอยซ์ทำใบเสร็จทำอะไร เมื่อคืนก็มีล่วงเลยมานิดหน่อย แต่ก็โอเค ฮะบันเทิงบันเทิงไม่มีโปรยเหรอจ๊ะวันนี้เนี่ย
แป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันมีหน้าแรก
อ๋อ
พี่พี่เป้รอพลอยทำหน้าแรกให้อยู่
มีสิบทับหนึ่งด้วยเหรอ อ๋อธรรมะโอเค ธรรมะธรรมะ เป็นนิว ธรรมะชนะพิชาติอ๋อไม่ใช่ <laughs> ปีนี้รับเกียรติจากคุณสุนารีมาร้องเพลงเอาเป็นของนิวไป สิบเอ็ดปะพาไปพีพี เออเมื่อเช้าในเพจขยะมรสุมเขาบอกว่ามันมีเหตุแต่ไม่รู้ที่แสมสารนะ ที่เหมือนเป็นเกี่ยวกับนักดำน้ำ
หรอเป็นไงมั่ง
เออ กำลังปิดข่าวอยู่
เอาหรอ
แล้วบอกแค่เนี้ยแล้วคนก็มาดูเต็มเลย
เอาเวรกรรม คืออะไรวะ
ก็คือเหมือนเหมือนคนมาเรียน Open Water หรืออะไรไม่รู้หรือครูก็ไม่รู้มันคนมันเดาอ่ะเขายังไม่เฉลยเออ
จมน้ำตายอ่ะ
น่าจะมีเหตุ something
แต่แสมสารก็
บ่อยแล้ว
อืมเคยได้ยิน
ใช่ไหมใช่ไหม เป็นเพราะอะไรลักษณะสภาพน้ำอะไรเงี้ยเหรอ แล้วทำไมคนยังไปดำอันตราย อ่ะไปดูความสวยงามของแนวปะการัง
แล้วพลอยลงเสียงยัง
ที่ พี พี จังหวัดกระบี่นะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเขาไปสำรวจเพราะว่าสมบูรณ์ไม่พบการฟอกขาวแต่เจอขยะทะเล
เออเออก็จะได้ไปทีเดียวเลย
เนี่ยเก็บมาบนเรือกว่ายี่สิบกิโลโหไม่น้อยนะ
เกาหลีเหนือมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก๊อป พลอยเข้าไปก๊อปในบันเทิงได้
สิบเอ็ดเป็นลิอ่ะอันนี้ให้นิวช่วยหน่อย
ไอตัวมันเป็นโปรยโปรโมทใหม่เฉยๆอะ จันทร์ยี่ห้ามีนา
สูญเสียสาหร่ายขนาดเล็กที่ชื่อว่าซูแซนเทลี่
หรือจะให้พี่ก๊อปให้ก็ไม่ได้เปิดไลน์อยู่ดีปะ
อยู่ในเนื้อเยื่อปะการังทำให้ปะการังเนี่ยมันเหลือแค่
ไม่ดู
โครงสร้างหินปูนสีขาว
พี่ตัดทิ้งไป
อืม
เดี๋ยวพี่ส่งให้ในไลน์
ปะการังฟอกขาวมันเกิดจากอะไรรู้ไหม มันเกิดจากปะการังมันสูญเสียสาหร่ายขนาดเล็ก ที่ชื่อว่าซูแซนเทลี่ที่อยู่ข้างในเนื้อเยื่อปะการัง มันก็เลยเปลือเป็นโครง
ต้องให้เดินตาม
เขาบอกว่า ปะการังฟอกขาวเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนภัยวิกฤตโลกร้อนนะคะ เพราะว่าปะการังเนี่ยมันอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาในระยะ สาม สัปดาห์ ปะการังนี่คือฟอกขาวได้เลย เรื่องน้ำเค็มก็มีส่วน ถ้าเจอปะการังฟอกขาวก็แจ้งอุทยานแห่งชาติได้ นะคะ นี่เราก็อ่านได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย สิบสอง อิสราเอลฮามาส
พิมพ์ในไลน์
หนึ่งสองสาม
พี่เป้ มาปินไหม
สิบสอง จะต้องมีหน้าแรกแน่เลยใช่ไหม หรือเปล่า
คือข่าวอะไรอ่ะ
อิสราเอลฮามาสทำไมมันกลายเป็นไวป์อ่ะ น่าจะมีมาก่อนแล้วเนาะ เซเลนสกี้เผยความเสียหาย ในยูเครน โดนโจมตีอีกแล้ว เราก็ยังโชคดีเนาะ ไม่มีสงครามกับเขา เราก็ได้แต่ดิ้นรนเรื่องอื่นๆกันไป ส่วนวงการแพทย์เกาหลีใต้และมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้บอกว่าเตรียมจัดการเจรจากับแพทย์ หลังจากประธานาธิบดียุนซอกยอลเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหาทางออก อืม เพราะว่าพอหมอสไตรค์ก็ กระทบการรักษาเนาะ
วาลาปะ
อืม เราก็อ่านเสร็จเร็วนะเนี่ย ขอบคุณคุณอัลมอนด์ค่ะ วันนี้ไปเรื่อยๆนะ แบบสล็อตนิดนึง ออมแรงหน่อย รู้สึกร่างกายอ่อนเพลียช่วงนี้
คุณนะเป้
อ่ะ สิบหก
ทำไปกี่อันละ
เพิ่งทำซี
อ่าใครที่
พี่ลิซ่าคิมนี่คืออะไรคะ
จ่าว่า